โซล่าร์เซลล์ขนาดเล็กสวัสดีครับ มื้อนี้มีของเล่นใหม่ครับมา เอา โซล่าร์เซลล์ ราคาพันกว่าบาทครับผมพันกว่าบาทเนาะ มาติดให้ บ่อเลี้ยงกบนี่แหละครับผม ก็ถือว่าสว่างไปไกลมาก คือมองมาจาก มองมาจากบ้านนี่คือเห็นเลยครับว่า ช่วยได้เยอะมากเลยช่วยส่องแสงสว่าง ให้บ่อกบบ่อปลาเฮาเนาะครับเนาะ นี่กบตาเหลี่ยมแมบๆกัน เนี่ยครับกบ ถ้าบ่มีโซลาร์เซลล์บ่สามารถสว่างได้ขนาดนี้เด้นี่ ที่ผมมาถ่ายทุกวัน คือยังบ่ทันได้เอาไฟโซลาร์เซลล์มาติดครับ ก็ถือว่าช่วยช่วย ช่วยเป็นหูเป็นตาให้เราเนาะ นี่ครับผม เอาไว้ว่ามันขึ้นข้างบั้งไฟนี่ โอ้ได้ผลดีครับแผงเล็กๆเนาะ ใช้แผงไว้ข้างบนแล้วก็ ใช้หลอด เอาต่ำลงมานิดนึง เนี่ยส่องไปไกลมากครับผม ส่องไปไกลเลย คือพื้นที่ ป่าเขาเจ้าของนี่คือ มองเห็นมาแต่ไกลเลย แต่อายุงานเราก็ไม่รู้กี่ปีคือใส่มา ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่า ผมเพิ่งเอามาติด มื้อนี้ ติดหม่องนี้มื้อแรกครับ เนี่ย ตามหลักสิบ่เห็นสว่างขนาดนี้เด้ตากบเหลี่ยมแมบๆนี่ โอ้นี่ล่ะบัดนี้ ก็ถือว่าได้ แสงสว่างมาช่วยเนาะครับเนาะ แสงสว่างมาช่วยพุ่น ตาเหลี่ยมเมาเมาเพราะว่าแพ้แว่กันอยู่บัดนี้อิ่มอาหารกันแล้ว ก็สบายใจไป พอสมควรเลยนี่ เนี่ยครับ พุ่นเพิ่น พักผ่อนเพิ่นกลางคืน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ตัดสินใจเอาโซลาร์เซลล์มา ติดตรงนี้ เดี๋ยวเอามาใส่อีกจักหลอดหนึ่งนี่นะจะสวยงามเลยครับผม ถือว่าคิดถูกต้องเนาะครับเนาะ เนี่ย สมมติปิดไฟเนี่ย สมมติปิดไฟบนหัวผมเด้อ แต่ปิดไฟบนหัวผมเนี่ย ก็ยังสามารถมองเห็นได้อยู่ บ่ถึงกับมืดตึบเนาะครับเนาะ ถึงแม้ บ้าน รอบๆแถวอัน บริเวณรอบๆนั่นถ้าเกิดว่าคนปิดเนี่ยก็ต้องมาพิเบิ่งว่ากลางคืน แต่ว่าผมมองมานี่ถือว่า สว่างเลยครับผม สว่างเลยเนาะ โอเค มื้อเช้าเข้ามา อัปเดตกันใหม่ครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามนิพนธ์อุบลชาแนลครับผม พูด อยู่กันเอ็ดเป็ดอัดปาดเลย